Beyond Investment Beyond Wealth
Nike เปิดขายรองเท้าใหม่ มีลิซ่าสวมใส่ลงสื่อ Nike ร่วมกับดีไซเนอร์ชาวฝรั่งเศส ซิมอง ปอต ชักมูส แห่งแบรนด์ชักมูส แบรนด์แฟชั่นฝรั่งเศส เปิดตัวรองเท้ารุ่นใหม่ Nike X Jacquemus Moon Shoe ที่ผสมผสานระหว่างต้นแบบรองเท้าวิ่งเข้ากับรูปทรงรองเท้าบัลเล่ที่ทันสมัย มี สาม โทนสี ในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว ห้าจุดแปด พันบาท กำหนดวางขายครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ผ่าน ชักมูส ดอท คอม ก่อนที่จะจำหน่าย
Nike S N K R S App
หรือแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ใช้สำหรับขายรองเท้ารุ่นพิเศษ และร้าน Nike ที่ร่วมรายการในวันที่ หก ตุลาคม สองห้าหกแปด โดยก่อนวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการมีภาพของลิซ่า แบล็คพิงค์สวมใส่รองเท้ารุ่นพิเศษ ลงในสื่อโซเชียล การโปรโมทจากเซเลบริตี้คนดังอย่างลิซ่า
น่าจะสร้างกระแสเชิงบวกต่อภาพลักษณ์แบรนด์
และสร้างความสนใจในตัวสินค้าดังกล่าว ขณะที่การร่วมมือกันครั้งนี้เป็นการร่วมมือด้านรองเท้าครั้งที่ สี่ ระหว่าง Nike และ Jacquemus ต่อจากรุ่น Air Max วัน Air Force One และ Air Humara คาดเป็นการเพิ่มโอกาสในการขยายฐานลูกค้าใหม่ในกลุ่ม High Fashion และ Lifestyle โดยเฉพาะในกลุ่มผู้หญิงและสายแฟชั่นที่ช่วงหลังทาง Nike พยายามผลักดันสินค้า Women Active Wear มากขึ้น เนื่องจากเป็นกลุ่มที่ยังมีแนวโน้มเติบโตและมีmargin ที่ดี โดยเฉพาะสินค้า Limited Edition และ High Fashion Collaboration มักตั้งราคาพรีเมียมและ margin สูง แม้volume จะไม่มากก็ตาม คำแนะนำอ้างอิงจากข้อมูลของ Bloomberg นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่จำนวน ยี่สิบสี่ รายจาก สี่สิบสอง รายแนะนำให้ซื้อ มีราคาเป้าหมายเฉลี่ย
แปดสิบเอ็ดจุดสองห้า ดอลลาร์สหรัฐ
โดยมีupside ราว สิบเจ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์จากราคาปัจจุบัน มุมมองเทคนิค Nike แปดสิบ Sideway แนวรับ หนึ่งจุดศูนย์สี่ บาท แนวต้าน หนึ่งจุดสองศูนย์ ถึง หนึ่งจุดสามศูนย์ บาท
ขอบคุณข้อมูลจากบทวิเคราะห์เทคนิค Snap by Asia Plus จัดทำโดยทีมนักวิเคราะห์ Asia Plus บรรยายโดย Asia Plus Wealth Ranger ฟรังซี เอช เอฟ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ